ช่วงต่อไปเป็นช่วงสัมภาษณ์คนดังครับได้ขึ้นไปไหมครับ ได้ขึ้นไปบ่
บ่ไหวบ่ไหวขาบ่ไหว เกินมาสิเกินสิเกินเกินเกิน
ไม่ค่ะ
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 ค่ะ
อันนี้น่าจะได้ขึ้นอยู่ใช่ไหมขึ้นไปหาพระเพราะ แล้วบอก
บ่ได้นั่งรถทางนี้อีกแล้ว
ขึ้นไปหอดห้องน้ำ
ไปเงียบเบิ่งทางนี้อีกแล้ว
หอดพระก็
ตอนนี้เราจะหันหน้าใส่หันหน้าสู้แล้วตอนนี้เร่งความเร็วนะ
ไปเงียบอีกแล้ว
ว่าอยู่นี่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บไหมตันตันไหม
ดารายังมาคนนี้เขาแสดงเขาเลือนไงหรอก
ข้ามภูเขาเยอะเนาะจะมีจุดชมวิวเยอะแยะนะ
นี่เกียงเดียว
อยู่นี่แล้วภูเขากับหัวโลนหัวโปกมองไทยโอ้ไทยถึงกระเช้าก็แล้วครับ อันนี้จะเป็นขัวข้ามน้ำนะ
มันไปก่ออย่างนั้นมันไม่ก่อเด่นไปก่อเด่น ที่ว่า
ไทย
ที่ว่าเป็นก่อเด่นไหม
ไม่ได้เลี้ยวเบิ่ง
ขัวข้ามน้ำเนาะ
เนี่ยมันขี่ขามไปยังมั้ง
จังจังมีโรงเรียนในย่ายมา
เขาก็จะว่าโสดก็ดีนะ
บอกว่าอยู่ผู้เดียวอย่าเมาเด้อยามเจ้า
แต่
เด้อ
แต่ไปขึ้นอยู่เวียดนามนี่เป็นอยากตกใจกว่าอยู่นี่เลยเนาะอันนี้มัน
น้ำมันสั่นมันกระตึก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 
มันเป็น
นี่มันนิ่ม ตัวก็เสียวก็ละมันสูงกว่าเวียดนามดิ บอไปธรรมศาสตร์แล้ว
ปีนั้นน้องปลาพาไปลาว
โอ้ยไปงาน
ไปเที่ยวเดียวปีนั้น
วัดไปงานไปวัด
ที่หมดเจ้าไปหนองปลาไปได้
ที่แรงที่
ใจร้ายหน่อยพาไป แต่ว่าร้ายไงเฮามันบ่ได้ไปลาวเทีย
โอ้ยเขาสุขภาพดี
พูดอ่ะ
ได้เห็นไปกินเป็นปีนภูเขาเขาเหมือนอยู่สะพานนั่นสะพานเกี่ยวเนาะ
แต่ขึ้นไปไหว้พระซื้อกันยังบ่หอดอยู่
ก็นี้นะคะเป็น
ยางไหม
เนี่ย
ช่วงนี้ช่วงสลอ
โอ้ย
เดียว
กันตะกี้กันตะกี้เรียกขากันละถึงใส่ถึงกันละ
ก็สิมีบ่เลยช่วงนี้บ่มีสลิง
ช่วงสูงลงไปกัน
จังหวะเสียวมันอยู่นี่แหละ
ได้แล้วผมอยู่
เบิ่งในเบาเออ
ถึงบ่ติ
สูงแล้วก็ลงมันมา
เออ
จังหวะนี้ละจังหวะนี้ละจังหวะนี้ละเบาจังหวะนี้ละจังหวะนี้ละเออ
เออสนามบินน่ะไปกลับบ้านก่อนหมู่เลยเรียกกันขี่
สูงกว่าเครื่องบินเลย
โอ้เครื่องบินแล้วมากเลยขึ้นเงี้ยมาบ้าน
อันนี้ก็เป็นวิวที่มองเห็นสนามบิน
ขึ้นจนมา
ยังงามไม่บอก
ขึ้นจนมาวิทย์
ไปโลกทางหมด
นะครับมันมีหมอก
มัวเพียงแต่มันมัวแล้วมัน
ตัวน้องขึ้นมามันไหล
หมอกเลย
ไปนำอุ๋งอิ๋งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เห็นอย่างหลายอยู่บ่
ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังไปนำอุ๋งอิ๋งอยู่บ่
ไปแล้วบ่ได้ว่าง
ไปบ่ได้เซา
บ่ได้หลับได้นอน
เรียนคือว่าไปเป็นอันอิหยังก็เขาเอิ้นเป็นหยัง
ยูทูบ
ใจมันบ่แปลกเลยข่อยเมา
อย่าว่า โอ้ อย่าว่าลูก โอ้ เราคือสิหนักกว่า
บ่เห็นลงงานหลายนี่ ลงเฟซ เห็นอ่านอยู่นี่ อุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งงานหลาย
เออ ใส่เนี่ย ใส่ประเทศไทยเฮาบ่ได้นี่
ว้าย ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
สนามบินน่ะ
เออ แต่ประเทศไทยเฮากว้างขวาง
บ่ซ้ำดอก
เออ ประเทศไทย
ประเทศเฮาใหญ่อีหลี
อันนี้เขามาสร้างยกแม่น้ำเฮ็ด
ถมทะเลอะเฮ็ดเอา
เยี่ยมองเยี่ย
นี่สั้นจริงๆ สิบัดนี้
เหี่ยลงไปกิน
ไปลงเร็ว
ลงในน้ำเลย
โอ้ มันยังนิ่มอยู่
บ่เห็นคนหวาดเสียวเลย